นำพานำพานำพามาทักทายค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เอ็นดูวันนี้ลูกพี่กับลูกน้องเขานะคะ ทองพูนเดินไปไหนบุญช่วยก็เดินตามทองพูนมานอนตรงนี้เขาก็มานอนตามนะคะ แต่ว่าลูกพี่กลัว ลูกพี่บอกว่าไม่ค่อยอยากให้ตามสักเท่าไหร่ เพราะว่า พอตามแล้วพอเหมือนกับเขาไม่เล่นด้วยก็จะแบบก็จะแกล้งเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยมาส่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูด้วยนะคะ อุ้ยง่วงง่วงแม่ง่วงแม่ เหมือนกับเขาก็อยากจะมีเพื่อนนะคะบุญช่วยเนาะ เหมือนเขาก็อยากจะมีเพื่อนเพราะว่าเขาก็ ไม่มีใครคบแล้วค่ะไม่มีใครคบเขาแล้ว <laughs> ก็มีแต่คนเนี้ยที่พออยู่กับเขาได้แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยเล่นด้วยนะคะเพราะว่า ทองบุญช่วยเขาจะเป็นแมวที่เล่นแรงแล้วก็เล่นไม่ค่อยรู้ เขาจะคล้ายๆทองซับอะค่ะคล้ายๆทองซับเลย เล่นอยากเล่นแต่เล่นไม่เป็นแม้แต่กับแม่เองเขาก็เล่นไม่เป็นนะคะ กับแม่เองอ่ะเขาก็ชอบงับงับแม่ตลอดเลย ลูกพี่กลัวลูกพี่กลัว ไปดีกว่าลูกพี่ไม่เล่นด้วยละไปดีกว่าใช่ไหม เนี่ยค่ะมุมน่ารักน่ารักของพวกเขา นี่มานอนตรงนี้ดีกว่าแม่ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย เล่นคนเดียวก็ได้นะลูกนะ เล่นคนเดียวก็ได้นี่นี่จะมาเล่นขาแม่ นี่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 ดูเขาดูเขา จะมาเล่นขาแม่ซะนี่ เล่นกับแม่ดีกว่าใช่ไหม หนูเล่นกับแม่ได้นะแต่นะหนูห้ามง้ำแม่นะ ทั้งแขนทั้งขาแม่มีแต่รอยแผลได้ทุกวันก็เพราะเขาเนี่ยค่ะ บางทีเขาง้ำเขาก็ง้ำแรงก็มีเลือดซิบๆออกมาทุกครั้ง ฟันเขาคมด้วยค่ะ เล่นคนเดียวไปลูกไปเล่นคนเดียวนะ และส่วนหน้าบ้านนี่ก็เป็นแม่ทองมาแม่ทองมากับสตูล ออกมาลูกออกมาเร็ว ออกมาเลยลูกสาวออกมาเมื่อกี้โดนใครแกล้งลูก มาเร็วลูกสาวเร็ว เมื่อกี้หนูโดนใครแกล้ง เมื่อกี้โดนทองทวีแกล้งนะคะลูกสาว กลัวยังกลัวอยู่เห็นทองพูนออกมา พอแม่เปิดประตูทองพูนก็ออกมาตาม กลัวเหรอลูกตุนตุนกลัวตุนตุนเข้าบ้านดีกว่าแม่ ป่างั้นเข้าบ้านนะลูกนะ พาเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ พาเข้ามาในบ้านแล้วก็ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยเหมือนเดิม ยั่วเยี่ยกันเหมือนเดิม เอ๊ะอยากแกล้งกันลูกอยากแกล้งกัน ใครน้ำชัยโอ้ย ตามแม่เหรอลูก ตามแม่ เดินโยเยียโยเยียกันนะคะ ส่วนที่อยู่ข้างบนได้ยินเสียงแม่ก็พากันลงมา เดินสวนสนามโชว์หางให้กับพ่อพ่อแม่ FC ดูเหรอลูก เดินสวนสนามโชว์หางยาวกันนะคะ แต่ละคน นั่งนอนอีกขเนกเป็นแถว เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ส่งความน่ารักเบาๆในเช้าวันอาทิตย์นะคะ ส่งความน่ารักเบาๆในเช้าวันอาทิตย์ให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูกันเนี่ยค่ะแต่ละคน ทุกคนสบายดีกันนะคะทุกคนสบายดี ใช่ไหมลูก ตุนตุนก็สบายค่ะ เข้ามาในบ้านนอนตากพัดลมดีกว่านะลูกนะ แต่ว่าตอนเช้ามาทุกเช้าก็ต้องให้เขาออกไปบ้างนะคะ ออกไปคู่กับแม่ทองมาแหละเขาจะเป็นคู่หูกันกับแม่ทองมาตอนนี้ ออกไปเล่นหน้าบ้านสักพักหนึ่งพอเขาเล่นเบื่อ หรือเขามีโดนทองพูนแกล้งหรือทองทวีแกล้งเขาก็จะเข้ามา เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วกลุ่มนี้ทำอะไรเสียงใครเกเรกันน่ะลูก ฮะ เน่ ทองมณีทองมณีทองมณีอย่าแกล้งน้องลูก นี่ก็ตัวแสบอีกคนหนึ่งจะแกล้งน้อง เมื่อกี้นั่งรวมวงกันตรงนี้เต็มพออะไรเสียงดังหน่อยก็ กระจายกันเลยนะคะ แม่ก็ชักลิ้นพันกันละ <laughs> ลิ้นพันกันเพราะอะไรเนาะสงสัยจะหิวข้าวค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลยนะคะวันนี้ แล้วก็เนี่ยเพราะว่าอะไรพวกเขากระจายที่ลับเล็บ กระจายที่ลับเล็บกัน เช้ามาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะรกอะไรก็รกนี่แหละรกแต่ที่ลับเล็บ ผงลับเล็บแล้วก็อาหารเม็ดที่เขา กินแล้วก็สะบัดแล้วก็ร่วงออกจากปากประมาณนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวเราเก็บกวาดแล้วก็สะอาดเนาะ ใช่ไหมน้ำชัย น้ำชัยเงยหน้าฟ้องแม่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาวิ่งตามแม่ อุ้ยพี่ทองก้อนพี่ทองก้อน เอกเนกอีกแล้วลูก เมื่อวานนี้พี่ทองก้อนฟัดกับใครลูก เมื่อวานนี้ฟัดกับทองแท้นะคะ ฟัดกับทองแท้ ทองแท้ได้แผล นักรบของเราแผลเก่าไม่ทันหายแผลใหม่ก็มาอีกทองแท้เพราะว่าเขาจะเกเรกับหลายคนค่ะ เขาจะเกเรกับหลายคน เกเรกับสามพี่น้องนี่แหละทองหยิบทองหยอดทองก้อนนี่แหละ แต่พี่ทองก้อนเขาจะนิ่งเขาจะไม่เขาเอาจริง เขาจะไม่ค่อยแบบว่าเยอะแยะเยอะแยะนี่แม่ให้อยู่ในกรงไปก่อนทำสำหรับทองแท้นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้ก็จะทำแผลให้อีกทีนึงเพราะว่าเมื่อวานมีได้แผลอยู่ แต่ว่าเป็นแผลถากๆค่ะเป็นแผลแบบว่า ข่วนกันอะไรเนี่ยกัดแงบกันแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเข้าเจาะเข้าลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้เขาอยู่ในกรงสงบจิตสงบใจไปก่อน ก็อย่างนี้ค่ะอยู่ด้วยกันส่วนเยอะเนาะ มันก็จะมีบ้าง พี่ทองก้อนบอกผมไม่ทำใครก่อนครับใครอย่ามาทำผมก่อนครับ มันก็แปลกนะคะในกลุ่มพี่น้องเขาอะถ้ามีคนใดคนหนึ่งมาทำในกลุ่มพี่น้องเขาอะเขาจะช่วยกันดีนะคะแม่กิ่งสังเกตหลายๆครั้ง อย่างกลุ่มของ ทองพูนทองทวีทองมณีก็เหมือนกัน ถ้าใครมาทำเขาพี่น้องเขาอะเขาก็จะคอยช่วยกัน แล้วก็กลุ่มนี้เหมือนกันสามพี่น้องทองก้อนทองหยิบทองหยอด แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นทองอินนี่กลุ่มทองอินเหมือนกัน นี่ทองอินทองอุไรทองไพลิน แล้วก็กลุ่มเจ้าเสือ กลุ่มพวกนี้ค่ะ คือแต่ละครอบครัวเหมือนเขาก็รักกันถ้าไม่มีใคร มาทำอะไรเขาก็แบบว่าอยู่ได้อยู่ด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อันนี้สองพี่น้องเขา ทองเติมกับทองเต็มนะคะ อันนี้แม่เขาแม่ทองเพิ่ม วันนี้นั่งคู่กันดีเลยลูก ฮะ ฮะ วันนี้นึกไงมานั่งคู่กัน อ๋ออยากนั่งคู่กันแม่ อยากโชว์ตัวหน่อย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่กิ่งพาไปดูเด็กโซนหลังบ้านกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างลูก ฮะ ตามแม่ตามแม่ อาจ๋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 าถุงทอง ถุงทองอยู่ข้างบนนู้นนะคะ ทองกวาวทองกวาวกับทองสุกก็ตามแม่เหมือนเดิม ชอง เข็นตะอยู่ในกรงนะคะเข็นตะอยู่ในกรง ปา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  ปาเต้ครับ ปาเต้ครับ ปาปานำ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 มา มาเร็ว มาตามแม่มา ส่วนกลุ่มนี้ก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้อากาศร้อนค่ะ วันนี้อากาศร้อนเลยไม่ค่อยมีใครอยู่ข้างบนมีแค่หลุยคนเดียวอยู่ข้างบน นอกนั้นก็จะพากันหนีมาอยู่ชั้น2นะคะ ยังไง อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกไว้เนาะว่าเดือนนี้เราจะมีฉีดวัคซีนอีกรอบนึงค่ะ สำหรับกลุ่ม5แม่ลูกนี้ เนี่ยค่ะกลุ่ม5แม่ลูกนี้ ที่เขาเคยอดีตเขาเคยเป็นแมวจรถูกทำร้ายมานะคะ เขาก็จะ ต้องทำวัคซีนกันแล้วค่ะสำหรับเดือนนี้ยังไงแม่กิ่งก็ขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองให้พวกเขาได้มีโอกาส ได้ฉีดวัคซีนเพื่อที่ว่าจะได้สุขภาพแข็งแรงกันค่ะ เพราะว่านี่ก็เข้าหน้าฝนมาแล้วเนาะ นี่เริ่มเข้าหน้าฝนมาแล้ว ก็ไม่ว่าจะโรคภัยอะไรมันก็เริ่มเยอะขึ้นค่ะ ถ้าพวกเขาได้ฉีดวัคซีนพวกเขาก็น่าจะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็แข็งแรงค่ะ พ่อพ่อแม่ท่านใดเมตตาก็สนับสนุนค่าวัคซีนมาให้เด็กๆได้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าวัคซีนพร้อมเมื่อไหร่แม่กิ่งก็จะโทรนัดคุณหมอค่ะแต่จริงๆกำหนดของเขาก็คือวันที่5แหละ กำหนดของเขาวันที่5แต่ทีนี้แม่กิ่งยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้โทรนัดคุณหมอนะคะว่าจะให้มาฉีดวันไหนเพราะว่าแม่กิ่งก็ต้องดูกำลังทรัพย์ก่อนว่าเราพร้อมไม่พร้อม <coughs> เพราะว่าแม่กิ่งเองก็ไม่มีเงินสำรองที่จะจ่าย ตรงนั้นไปก่อน ก็ต้องรอดูว่าพ่อแม่ FC จะเมตตา พวกเขาได้มากแค่ไหนนะคะ พอหรือเปล่าที่จะ ให้พวกเขาได้ฉีดวัคซีนกันนะคะ ยังไงแม่กิ่งก็ต้อง รบกวนพ่อพ่อแม่อีกแล้วอะค่ะรบกวนพ่อพ่อแม่อีกแล้ว ที่พวกเขาจะต้องฉีดวัคซีนกันค่ะ เหมือนประมาณว่าเสียงในบ้านจะมีเกเรกันนะคะ เดี๋ยวแม่กิ่งไปดูก่อนว่าใคร คู่นี้เกเรกัน เจ้าสายฝนเกเรกับทองเติมนะคะ พี่เขาอยู่ในกรงแต่ก็ยังจะแกล้งพี่เขา พอได้ยินเสียงแม่กิ่งก็จะต้องรีบเข้ามานะคะรีบเข้ามาดูทันทีว่าใครทะเลาะกันใครเกเรกันเพราะว่าไม่อยากให้เขาแบบว่าเกเรกันเนาะ ดูนี่คนอื่นเขาเกเรกันแต่พี่ทองก้อนของเราไม่สน นอนเปิดพุงอย่างเดียวนะคะนอนเปิดพุงอย่างเดียว ก็จะเป็นบางช่วงค่ะบางช่วงก็จะรู้สึกวุ่นวาย บางช่วงก็จะเงียบสงบ แต่ถ้าเงียบสงบบ้านเราก็คือมีเวลาเดียวค่ะที่เวลาคือเวลาที่พวกเขานอน <laughs> คือเวลาที่พวกเขานอนนะคะ <coughs> ใครจะทะเลาะกันพี่ทองก้อนไม่สนเลยเหรอลูกฮะ นอนอาชาแบบนี้อย่างเดียวเลย งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ ล่วงหน้าที่จะสนับสนุนค่าวัคซีนให้กับเด็กๆด้วยนะคะ แม่กิ่งเองก็ไม่มีต้นทุน มีแค่กำลังกายแล้วก็แรงใจเนี่ยค่ะที่จะดูแลพวกเขา ก็ต้องรบกวนพ่อพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเดือนนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ